ท่านผู้ชมครับ ถ้าใครเข้าไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะเจอสัญลักษณ์ของจังหวัด หลายคนคิดว่าอาจจะเป็นโรตีสายไหมใช่ไหม <laughs> มันก็อาจจะเป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าโรตีสายไหมก็เหมือนกับสัญลักษณ์ของจังหวัดอยุธยาเหมือนกัน แต่ที่จะมาพูดนี้ ก็คือสิ่งหนึ่งที่เวลาเราเข้าไปจังหวัดอยุธยาจะเห็นเด่นตระหง่านอยู่ใจกลางกรุงเก่าอยุธยาเลย สิ่งนั้นไม่ใช่อะไรเลยนะครับ เป็นเจดีย์และเจดีย์เนี่ยเขาเรียกกันว่าเจดีย์นักเลง เป็นเจดีย์วัดสามปลื้มนะครับ ซึ่งเป็นเจดีย์โบราณใจกลางกรุง เวลาเข้าไปเนี่ยในวงเวียนชุมทางคมนาคมจากถนนพหลโยธินเข้าไปเนี่ยหรือจะออกเมืองอยุธยาเนี่ยก็จะเจอเหมือนกัน ที่สำคัญก็คือว่าเป็นแลนด์มาร์คหนึ่งเดียวของอยุธยา ที่จะเห็นเจดีย์วัดสามปลื้มนี้เด่นตระหง่าน อายุอานามนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ มีมานานแล้วเวลาใครไปก็ต้องมองก็ต้องเจอและก็ต้องหลบ เจดีย์ที่เด่นตระหง่านแม้แต่ถนนยังต้องหลบให้เลย จนกระทั่งได้ฉายาว่าเจดีย์นักเลง ที่มาที่ไปเป็นอย่างไร มาดูประวัติกันนิดนึง ประวัติเกี่ยวกับวัดสามปลื้ม เจดีย์วัดสามปลื้มนี้ที่มาเป็นอย่างไรลองฟังกันดูนะครับ วัดสามปลื้มนี้ถูกสร้างขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยเจ้าแม่วัดดุสิตและพระนมชั้นเอกในสมเด็จพระนารายณ์มหาราชได้สร้างขึ้นมาเพื่อฉลองชัยชนะให้กับพญาโกษาธิบดีหรือเหล็ก และก็พญาโกษาธิบดีหรือปาน บุตรเจ้าแม่วัดดุสิตที่รบชนะข้าศึกกลับมา แต่ว่าทางกรมศิลปากรเนี่ยได้สันนิษฐานว่าจากรูปแบบของเจดีย์ทรงลังกาเนี่ยสันนิษฐานว่าเจดีย์วัดสามปลื้มน่าจะสร้างขึ้นช่วงปีพ.ศ. 1900 หรือเก่าแก่กว่านั้นอีก จึงเป็นไปได้ว่าเจดีย์ถูกสร้างขึ้นก่อนสถาปนากรุงศรีอยุธยา และอาจจะเป็นช่วงที่บริเวณนี้แหละเป็นเมืองอยุธยาศรีรามเทพ สังเกตจากเจดีย์นี่แหละที่มีความเก่าแก่ วัดสามปลื้มนั้นเป็นวัดที่มีองค์พระเจดีย์ประธาน มีโบสถ์เหมือนวัดปกติทั่วไป แต่ในภายหลังเนี่ยส่วนอื่นๆของวัดมีการผุพังไปจนเหลือแต่เจดีย์เด่นตระหง่านเพียงองค์เดียว เรียกกันว่าไม่ผุพังแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองอยุธยาอย่างที่เห็นนี้ เรียกว่าใครไปใครมาก็ต้องมองแล้วก็เด่นตระหง่านอยู่มาถึงปัจจุบันนี้ด้วย จนได้รับฉายาอย่างที่บอกว่าเป็นฉายาว่าเจดีย์นักเลงนี่แหละ ไม่มีเกรงกลัวใคร เด่นตระหง่านอยู่กันตรงนี้ ใครไปใครมาก็ยกมือไหว้ ก็ต้องหลีกต้องมองกัน ไม่มีใครกล้าที่จะรื้อย้าย หรือไปทำอะไรให้เกิดขึ้นในทางที่ไม่ดีกับเจดีย์นี้ เจดีย์วัดสามปลื้มนี้มันมีเรื่องเล่ากันนะครับว่า เป็นเพราะสมัยที่มีการปรับภูมิทัศน์เพื่อสร้างถนนสู่เทศบาลเมืองอยุธยาเนี่ยรัฐบาลได้รื้อถอนโบราณสถานมากมายที่อยู่ขวางเส้นทางที่ถนนตัดผ่าน แต่พอมาถึงองค์เจดีย์เนี่ยได้มีนักเลงกลุ่มหนึ่งเข้ามาขวางเอาไว้สุดท้ายแล้วก็ต้องตัดถนนอ้อมทำให้เจดีย์กลายเป็นวงเวียนกลางชุมทางคมนาคม นี่ก็คือที่มาที่ไปอย่างหนึ่งที่เรียกกันว่าเจดีย์นักเลง อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็บอกว่าไม่เคยได้ยินเรื่องนักเลงมาขวางถนนเลย ที่เรียกกันว่าเป็นเจดีย์นักเลงเนี่ยเพราะว่าองค์เจดีย์เนี่ยยืนตระหง่านกลางถนนอยู่องค์เดียวเท่านั้น แล้วก็ไม่หลบใครใดๆทั้งสิ้น แม้แต่ถนนก็ต้องอ้อมองค์เจดีย์ไปอีกด้วย อันที่จริงเนี่ยเขาบอกว่ารอบองค์เจดีย์ตัดถนนขึ้นพ.ศ. 2480 รัฐบาลหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง มีดำริตัดถนนเชื่อมจากพหลโยธินเข้าจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วก็วางผังเมืองใหม่ เจดีย์ดังกล่าวจึงอาจจะเสี่ยงต่อการรื้อถอนทว่าอยู่ๆเนี่ยกรมศิลปากรก็เลยประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อเดือนมีนาคมพ.ศ. 2548 เนี่ยให้เจดีย์วัดสามปลื้มเป็นโบราณสถานเมื่อเป็นโบราณสถานเนี่ยรัฐบาลจึงไม่อาจจะรื้อถอนได้ ก็เลยจำเป็นต้องสร้างถนนอ้อมองค์พระเจดีย์นี้ไป ต่อมาในปีพ.ศ. 2499 ถึง 2500 เนี่ยรัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ยมีนโยบายบูรณะโบราณสถานในจังหวัดพระนครศรีอยุธยารวมถึงเจดีย์วัดสามปลื้มด้วย โดยกำหนดให้เจดีย์วัดสามปลื้มหมายถึงเมืองหรือแลนด์มาร์คของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกด้วย เราจะเห็นว่าช่วงปีพ.ศ. 2500 เนี่ยหน้าเจดีย์มีพระพุทธรูปโบราณทำจากหินดำประดิษฐานอยู่โดยเศียรและพระพาหาก็คือแขนนี่แหละ แขนขวานั้นหายไป จึงไม่แน่ใจว่าปางมารวิชัยหรือปางสมาธิ แต่ทว่าพระพุทธรูปดังกล่าวได้สูญหายไป โดยไม่มีใครทราบว่าหายไปอยู่ที่ไหน หรือหายไปได้อย่างไร ก็เหลือแค่องค์เจดีย์วัดสามปลื้มเท่านั้นที่เด่นตระหง่านอยู่ริมถนนเหมือนวงเวียนนี่แหละ ถ้ากลางอาจจะถูกตัดผ่านเจดีย์หรืออาจจะต้องรื้อย้ายออกไป แต่ว่าเด่นตระหง่านเห็นได้ชัดก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ก่อนเข้าจังหวัดอยุธยา ก็ต้องผ่านเจดีย์วัดสามปลื้มนี่ก่อน กลายเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งว่าถ้ามาถึงเจดีย์นี้แล้วก็คือมาถึงจังหวัดอยุธยานี่แหละ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำกับเจดีย์วัดสามปลื้มที่จะเป็นประเพณีเนี่ยก็คือการห่มผ้ารอบองค์เจดีย์จะมีช่วงประเพณีห่มผ้าเนี่ยก็ช่วงประมาณสงกรานต์นี้แหละ เพราะว่าจะมีการเชิญผ้าห่มรอบองค์เจดีย์ผ้าดังกล่าวเนี่ยจะเป็นผ้าสีเหลืองคล้ายจีวรพระผืนยาว และจะให้ผู้คนเนี่ยเขียนชื่อลงบนแผ่นผ้าแล้วก็จัดขบวนเทิดผ้าไว้บนศีรษะ แล้วก็ช่วยกันชักผ้าที่จะห่มเจดีย์เนี่ยห่มรอบเจดีย์เนี่ยช่วยกันชักขึ้นไปนักท่องเที่ยวก็สามารถที่จะร่วมประเพณีได้เช่นกัน แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าประเพณีห่มผ้าองค์เจดีย์วัดสามปลื้มนี้ไม่ใช่เป็นประเพณีเก่าแก่ เพราะว่า เพิ่งเกิดได้ประมาณ 30 ปี โดยชาวบ้านที่ทำมาค้าขายอยู่ในขณะนั้น ซึ่งอยู่โดยรอบองค์พระเจดีย์เนี่ยเกิดความศรัทธาในองค์เจดีย์จึงจัดงานดังกล่าวขึ้น เพื่อสักการะเจดีย์ในวันสงกรานต์แล้วก็เลยเกิดเป็นงานใหญ่ขึ้นทุกปี ในที่สุดเนี่ยทางเทศบาลก็เลยเข้ามาดำเนินการด้วยให้การสนับสนุนอาจจะปิดถนน มีการส่งเสริมนักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานรวมกระทั่ง ประชาชนในละแวกนั้น ก็เลยกลายเป็นประเพณีห่มผ้าองค์เจดีย์วัดสามปลื้มนะครับ เชื่อว่าถ้าใครไปอยุธยาก็คงจะจำได้กับเจดีย์นี้ที่จะต้องเจอเป็นสิ่งแรก คนอยุธยาต้องรู้จักแน่นอนกับเจดีย์วัดสามปลื้มนะครับ ใครมีข้อมูลต่างๆนั้นสามารถที่จะพูดคุย หรือคอมเมนต์กับเล่าความตามอดีตได้ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วย วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ